ำอ่ะ
อ๋อ พี่ไม่กิน พี่ไม่กิน
ไบค์จะเอาโซ่โซ่จอไหม เอาน้ำอะไร ไม่มี ลึก เค็ม เอาน้ำแข็งไหม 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 ก็เท่านั้น
โอ้น้ำล้างจาน
ไม่ น้ำล้าง
น้ำ ล้างหน้า นี่
โซ่จะเอาน้ำอะไร
ฮะ
ไม่เอาน้ำอะไร กระเจี๊ยบหรือว่าใบเตย
โทษครับใบเตย
โซ่กระเจี๊ยบหรือใบเตย
กินด้วยกันหมดเลยเนาะสามคน
ลอง
โซ่กระเจี๊ยบหรือใบเตย
อะไรนะ
เอากระเจี๊ยบหรือใบเตย
เอา กระเทยเอ้ยเอา เอา
เอาแล้วใครอุ่นเอาไว้ในนี้
เอาใบเตย
ของป้าแจ๋วเหรอ
ใบเตยใช่ไหม โซ่น้ำแข็งเยอะไหม
เอาเดี๋ยวดิ
ไม่ต้องเอาเยอะหรอกเดี๋ยวมันเจ็บคอ ของโซ่ของใคร เอาน้ำมันเสื้อเนสนี่ เอาไม่ใช่ อ้าวหรือเสื้อเนส อ้าวน้ำมันเสื้ออ้าว
สรุปว่ามันเสื้อใครกันแน่
ไม่รู้ นี่กำลังงงอยู่น้ำมันเสื้อเนสหรือเสื้อใคร